สวัสดีจ้านักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในรายวิชาภาษาไทยกับครูเปรี้ยวนะครับโอเคสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูการใช้ภาษาเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคืออะไรเป็นการใช้ภาษาเพื่อการโต้แย้งนะครับเราจะมาดูกันว่าเอ๊ะการโต้แย้งมันคืออะไรมันต่างจากการโต้เถียงหรือเปล่านะครับนะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูแบบฝึกหัดจากโจทย์จริงยั่วๆเลยนะครับนะเอาล่ะพร้อมแล้วหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะเอาละเรามาดูกันดีกว่าโต้แย้งคืออะไรใช่แบบเถียงไปเถียงมาหาแก่นสารสาระได้ไหมไม่ใช่โต้แย้งคือการแสดงทรรศนะของสองฝ่ายที่ทำไมแตกต่างกันเอ๊ะพอพูดถึงทรรศนะทรรศนะก็คืออะไรนั่นเองลูกก็คือข้อคิดเห็นหรือความคิดเห็นนั่นเองฉะนั้นการโต้แย้งหรือก็คือทรรศนะของสองฝ่ายที่โต้กันไปโต้กันมาแต่ไม่ได้โต้กันเอามันอย่างเดียวต้องเป็นทรรศนะที่มีการอ้างอิงเหตุผลประกอบด้วยนะครับนะทีนี้โต้แย้งเนี่ยจะไม่เท่ากับโต้เถียงนะฟังอีกครั้งไม่ใช่การโต้เถียงเพราะอะไรโต้แย้งคือการแสดงทรรศนะของอีกฝั่งหนึ่งที่อาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับประเด็นต่างๆแล้วใช้เหตุผลประกอบคืออะไรนะทรรศนะที่แตกต่างกันแล้วใช้เหตุผลประกอบนี่คือโต้แย้งนั่นหมายความว่าพอมีคำว่าเหตุผลเหตุผลนั้นมีมากกว่าอารมณ์ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นโต้เถียงโต้เถียงทุ่มเถียงเอาชนะกันด้วยอารมณ์เอาชนะคะคานกันนะครับนะนั่นหมายความว่าโต้เถียงเน้นเหตุผลไหมไม่เน้นนะครับนะฉะนั้นการโต้เถียงเนี่ยจึงเน้นอารมณ์มากกว่าเหตุผลนั่นเองนะครับนะนี่คือจุดแตกต่างกันระหว่างโต้แย้งและโต้เถียงอย่าลืมโต้แย้งคืออะไรนะคือทรรศนะหรือข้อคิดเห็นที่มันแตกต่างกันแล้วต้องมีเหตุผลประกอบนั่นหมายความว่าพอเป็นมีเหตุผลประกอบเนี่ยองค์ประกอบหลักๆของการโต้แย้งต้องมีอะไรบ้างมีอะไรมีข้อสรุป แล้วก็มีข้อสนับสนุนนั่นเองนะครับนะเหมือนเรื่องทรรศนะเลยเนาะเอาล่ะทีนี้เราไปดูหัวใจของการจับประเด็นเรื่องโต้แย้งกันดีกว่านะครับเอาล่ะทีนี้มาดูหลักในการจับประเด็นโต้แย้งไม่ว่าหนูจะพูดโต้แย้งแสดงความคิดเห็นอะไรก็ตามหรือไปเจอในข้อสอบจริงๆเนี่ยมันมีหลักการทำอยู่ง่ายๆไม่ยากเลยก็คืออะไรอย่างแรกจับประเด็นดูเอ๊ะครูเปรี้ยวทำไมต้องบอกด้วยมันเป็นเรื่องเบเบเนี่ยแหละพื้นฐานของการอ่านการฟังการพูดทุกอย่างอยู่ที่การจับประเด็นเราต้องจับประเด็นให้ได้ก่อนว่าคนที่เราพูดคุยด้วยนั้นหรือข้อความที่เราอ่านเขามีประเด็นสำคัญอะไรอยู่นะครับคือการจับประเด็นจับประเด็นเสร็จแล้วทำอะไรใส่คำถามคือบวกคำถามเอ๊ะใส่คำถามอย่างไรคำถามเนี้ยเช่นอะไรจริงหรือไม่ จริงหรือไม่มีอะไรอีกใช่หรือไม่ มีอะไรได้อีกดีหรือไม่ เหมาะหรือไม่ หรือเป็นคำถามอะไรดี ดีจริงหรือ หรืออาจจะบอกว่า เป็นผลร้ายมากกว่าผลดี ผลร้ายมากกว่าผลดีใช้ในการโต้แย้งยังไงเช่น ถ้ามีใครเสนอนโยบายอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะครับเช่นนโยบาย เรียนออนไลน์ onsite สลับที่โรงเรียนวันมาโรงเรียนวันคู่วันคี่ เราก็ใส่ประเด็นโต้แย้งไปเลยการมาโรงเรียนแบบสลับวันคู่วันคี่เป็นผลร้ายหรือมากกว่าผลดีอันนี้คือเป็นประเด็นในการโต้แย้งและเมื่อจับประเด็นในการโต้แย้งใส่คำถามเสร็จอย่างที่สองเมื่อเราโต้แย้งก็ต้องทำไมตามด้วยทรรศนะ อย่างที่บอกไงการโต้แย้งคือการแสดงทรรศนะที่แตกต่างกันโดยต้องมีเหตุผลประกอบตามด้วยทรรศนะประกอบด้วยอะไรบ้างนะมีหลักๆมีที่มาใช่ไหมทรรศนะมีที่มาซึ่งที่มาเนี่ยบางครั้งอาจจะละไปก็ได้แต่ในการโต้แย้งเนี่ยที่มาคืออะไรอาจจะอ้างอิงถึงทรรศนะของอีกฝ่ายหนึ่งเนาะอ้างอิงถึงความคิดข้อคิดของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วทำไมส่วนประกอบที่2คืออะไรลูกคือข้อสรุป ส่วนที่3คือข้อสนับสนุน ข้อสรุปเนี่ยก็คือความคิดเห็นของเราประเด็นของเราเช่นอีกฝั่งหนึ่งเห็นด้วยเราไม่เห็นด้วยข้อสนับสนุนคือเรามีเหตุผลอะไรมาสนับสนุนความคิดของเรานั่นเองนะครับในส่วนของข้อสรุปกับข้อสนับสนุนเนี่ยสามารถสลับกันได้นั่นเองนะครับเอาล่ะเข้าใจประเด็นแล้วนะครับจับหลักในการจับประเด็นโต้แย้งได้แล้วทีนี้เราไปดูแบบฝึกหัดจากโจทย์จริงแบบยั่วๆเน้นๆเลยดีกว่าครับเอาละเรามาดูกันที่ข้อแรกดีกว่าครับข้อแรกถามว่าข้อใดเป็นประเด็นโต้แย้งของข้อความต่อไปนี้อันนี้หยิบยกโจทย์มาจากวิชาสามัญปี61นะครับนะหลักที่ครูเปรี้ยวให้เมื่อกี้คืออะไรนั้น1จับประเด็นของข้อความให้ได้2คือเติมคำถามไปว่าใช่หรือไม่ควรหรือไม่เหมาะสมหรือไม่ดีหรือไม่เอาละทีนี้เรามาจับประเด็นกันนะครับนะเขาบอกว่าอะไรกรณีที่มีนโยบายให้สถานศึกษากลับไปผลิตครูหลักสูตร4ปีโดยมีความเห็นว่าหลักสูตรการผลิตครู5ปีนั้นไม่ได้ทำให้คุณภาพเด็กไทยเปลี่ยนแปลงและยังไม่สนองกับความต้องการของโรงเรียนในประเทศไทยอย่างแท้จริงเนี่ยแต่การจัดทำหลักสูตรผลิตครูเนี่ยนะครับที่ผ่านมานั้นนะเพราะต้องการให้วิชาชีพครูเป็นวิชาชีพชั้นสูงเราลองดูตรงนี้ก่อนนะครับหลักๆในข้างบนเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไรกันอยู่เขากำลังถกเถียงกันเรื่องนโยบายเปลี่ยนการผลิตครูจาก4ปีนะครับจากการผลิตครู5ปีใช่ไหมทีนี้ เราลองสังเกตดูตรงนี้นะครับหลังคำว่าแต่หลังคำว่าแต่เนี่ยจะเป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าทำไมแต่มันคือแสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งใช่ไหมโต้อย่างที่บอกโต้แย้งคือความคิดเห็นตรงกันข้ามเรามาดูกันเขาบอกว่าแต่การจัดทำหลักสูตรผลิตครู 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพราะต้องการให้วิชาชีพครูเนี่ยเป็นวิชาชีพชั้นสูงการเรียนรู้ต้องใช้ระยะเวลาและสั่งสมประสบการณ์ขณะนี้วิชาชีพชั้นสูงเช่นแพทย์กฎหมายก็มีการปรับปรุงหลักสูตรให้เรียนมามากกว่า 5 ปีแล้วหากปรับเปลี่ยนเนี่ยก็จะย้อนกลับไปส่วนทางกับวิชาชีพอื่นเอาล่ะถ้าเราจับประเด็นดีๆประเด็นของข้อความนี้เขากำลังพูดถึงอะไรครับเขากำลังเถียงกันอยู่เรื่องการผลิตครู 4 ปีหรือ 5 ปีอ่ะประเด็นหลักใช่ไหม ผลิตครู 4 ปีหรือ 5 ปี ฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้อันนี้เราจับประเด็นได้แล้วเราต้องเติมคำถามเข้าไปเติมคำถามเข้าไปเช่นการผลิตครู 4 ปีเหมาะสมหรือไม่ดีหรือไม่นะครับนะเอาละตัวเลือกมีอะไรบ้างข้อที่ 1 วิชาชีพครูควรมีฐานะเทียบเท่าวิชาชีพชั้นสูงหรือไม่อันนี้ตัดออกได้เลยเพราะไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่โจทย์พูดถึงเลยแค่เขายกมาประกอบว่าวิชาชีพครูชั้นสูงเนี่ยเพราะตอนปรับหลักสูตรเป็น 5 ปีนะครับนะต่อมาการผลิตครูหลักสูตร 5 ปีทำให้ครูเป็นวิชาชีพชั้นสูงได้จริงหรืออันนี้ก็ตัดออกเพราะไม่ได้พูดกันเลยนะครับนะต่อมานโยบายการผลิตครูหลักสูตร 4 ปีแทน 5 ปีเหมาะสมหรือไม่อันนี้ดูเข้าตาดูต้องตามากเพราะทำไมที่เราจับประเด็นได้เมื่อกี้คือเขาพูดถึงการผลิตครู 4 ปีกับ 5 ปีใช่ไหมฉะนั้นต้องตาเนี่ยทำไมต้องดอกจันไว้ก่อนไปดูอันอื่นการผลิตครูหลักสูตร 4 ปีจะทำให้เด็กไทยมีคุณภาพดีขึ้นจริงหรืออันนี้ตัดทิ้งเพราะไม่ได้พูดเหมือนกันนะครับนะต่อไปข้อที่ 5 การผลิตครูหลักสูตร 4 ปีกับ 5 ปีทำให้คุณภาพครูแตกต่างกันหรือไม่เอาล่ะอันนี้ข้างบนก็ 4 ปีหรือ 5 ปี 4 อันนี้ก็ข้างก็ 4 ปีหรือ 5 ปีต้องเลือกตอบอันไหนลูกคำตอบคือตอบข้อ 3 เพราะว่าอะไรข้อ 5 เนี่ยเขาไม่ได้เจาะจงไปถึงพูดถึงเรื่องคุณภาพครูไม่ได้พูดลงลึกไปถึงส่วนนั้นฉะนั้นอันที่เป็นประเด็นหลักในการโต้แย้งคือข้อที่ 3 พูดถึงนโยบายการผลิตครูหลักสูตร 4 ปีแทน 5 ปีเหมาะสมหรือไม่เนาะทีนี้ไปดูข้อต่อไปดีกว่าครับเรามาดูข้อต่อมาครับข้อนี้ถามว่าอะไรข้อใดสนับสนุนเนี่ยเป็นข้อสนับสนุนประเด็นการโต้แย้งประเทศไทยมีความจำเป็นต้องมีรถไฟความเร็วสูงจริงหรือนะครับประเด็นในการโต้แย้งใช่ไหมโต้แย้งคือเห็นด้วยไหมไม่เห็นด้วยนะครับแล้วเขากำลังไม่เห็นด้วยเรื่องอะไรมีความจำเป็นต้อง ใช้รถไฟความเร็วสูงจริงหรือเอาล่ะทีนี้เราไปดูแต่ละตัวเลือกครับตัวที่1เขาบอกว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงเป็นสัญญาณเริ่มของรถไฟของ Thailand 4.0 ได้ดีอันนี้เนี่ยดูไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องความจำเป็นฉะนั้นตัดทิ้งได้เลยเพราะมันพูดถึงสัญญาณเริ่มต้นใช่ไหมนะครับนะอ่ะต่อมาหากโครงการรถไฟความเร็วสูงสำเร็จจะทำให้เศรษฐกิจของพื้นที่เจริญขึ้นอันนี้ไม่ได้พูดถึงความจำเป็นแต่พูดถึงผลพลอยได้หรือประโยชน์ที่จะเกิดจากโครงการใช่ไหมนะข้อ3มูลค่ามหาศาลที่รัฐลงทุนสร้างรถไฟความเร็วสูงจะเป็นภาระหนี้สำหรับคนรุ่นต่อไปอันนี้ดูเกี่ยวข้องกับความจำเป็นไหมดูเกี่ยวนะเพราะว่าทำไมในความจำเป็นที่ต้องสร้างใช่ไหมมันมีเหตุผลที่ต้องสร้างแต่นอกจากคำนวณว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นแล้วต้องพูดถึงว่าเราต้องลงทุนเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่ใช่ไหมอันนี้พูดถึงการลงทุนและพูดถึงภาระหนี้สำหรับคนรุ่นต่อไปซึ่งมันก็สามารถนำไปสู่การถกเถียงได้ว่า ภาระหนี้ที่เกิดขึ้นขณะนี้จำเป็นจะต้องสร้างหรือไม่นะครับฉะนั้นตอบอันไหนได้เลยตอบข้อ3ทีนี้ไปดูข้อ4กับข้อ5หน่อยครับข้อ4เนี่ยเขาบอกว่าการเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงจะสะดวกรวดเร็วขึ้นอันนี้พูดถึงข้อดีใช่ไหมจากกรุงเทพไปเขาใหญ่ใช้เวลา1ชั่วโมงอันนี้ก็พูดถึงประโยชน์คล้ายๆกันนะครับนะข้อ5แม้รถไฟค่าโดยสารรถไฟเนี่ยจะสูงแพงกว่ารถโดยสารธรรมดาแต่ช่วยย่นระยะเวลาได้กว่า3เท่าตัวอันนี้ก็พูดถึงประโยชน์เหมือนกันนะครับนะฉะนั้นอันที่ควรที่จะเป็นข้อสนับสนุนในการโต้แย้งควรจะเป็นข้อที่3เนาะไปดูข้อต่อไปดีกว่าครับข้อต่อมาครับก็ถามว่าข้อใดเป็นข้อสนับสนุนประเด็นการโต้แย้งร่างพระราชบัญญัติยาฉบับใหม่ที่กำหนดให้กลุ่มวิชาชีพอื่นสามารถจ่ายยาได้เหมาะสมหรือไม่อ่ะเรามาดูประเด็นสำคัญที่เขากำหนดให้ก่อนเขาบอกว่าร่างพรบฉบับใหม่กำหนดให้กลุ่มวิชาชีพอื่นสามารถจ่ายยาได้เหมาะสมหรือไม่เขาพูดถึงกลุ่มวิชาชีพอื่นใช่ไหมฉะนั้นเรามาดูว่าอันไหนมันสนับสนุนได้ไปดูกันที่ข้อ1เขาบอกว่าทุกวิชาชีพด้านสุขภาพเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันโดยเพื่อประโยชน์ของประชาชนอันนี้ไม่ใช่เพราะโจทย์เขากำหนดว่ากลุ่มวิชาชีพอื่นแต่อันเนี้ยวิชาชีพด้านสุขภาพมันก็ยังอยู่ในวิชาชีพที่จ่ายยาใช่ไหมฉะนั้นอันเนี้ยไม่ใช่ตัดทิ้งนะครับต่อมาพยาบาลวิชาชีพมีความรู้ยาเพียงพอที่จะปฏิบัติงานกับผู้ป่วยและประชาชนได้อันนี้ยิ่งหนักเลย นะครับนะเพราะมันก็อยู่ในกลุ่มวิชาชีพทางสุขภาพทางด้านการแพทย์อยู่ตัดทิ้งนะครับเขาบอกข้อ3บางกลุ่มวิชาชีพไม่ได้ศึกษาเรื่องยามาโดยตรงทำให้เสี่ยงต่อความปลอดภัยของประชาชนอันนี้ดูเข้าเขาเพราะว่าทำไมเขาบอกกลุ่มวิชาชีพ อื่นๆซึ่ง ทำไม บางกลุ่มวิชาชีพในที่นี้ก็ไม่ได้ระบุเลยว่าวิชาชีพไหนวิชาชีพพยาบาลหรือเปล่าวิชาชีพครูหรือเปล่าวิชาชีพทนายกฎหมายหรือเปล่านะครับนะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นข้อสนับสนุนได้นะครับนะเรามาดูกันอีกข้อหนึ่งดีกว่านะครับเขาบอกว่าเขาถามว่าข้อใดเป็นประเด็นโต้แย้งของข้อความต่อไปนี้อันนี้หยิบมาจาก O-net ปี 62 นะครับเห็นไหมนักเรียนโจทย์เนี่ยที่เขาจะถามเนี่ยซ้ำๆกันหมดเลยเขาบอกว่าอะไรพรบส่งเสริมการพัฒนาและคุ้มครองสถาบันครอบครัวเนี่ยพุทธศักราช 2562 เนี่ยในส่วนของการสูบบุหรี่ในบ้านหากคนในบ้านเกิดปัญหาสุขภาพซึ่งยืนยันได้ว่าเกิดจากการได้รับควันบุหรี่และมีการแจ้งร้องเรียนเนี่ยผู้สูบบุหรี่จะมีความผิดฐานก่อความรุนแรงในครอบครัวนะครับพรบนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์เพราะป้องปรามไม่ให้คนในครอบครัวเนี่ยกระทำอันตรายต่อสุขภาพเขาบอกนะพรบนี้เป็นประโยชน์นะ แต่น่าจะปฏิบัติได้ยากสังเกตหลังคำว่าแต่หลังคำว่าแต่เนี่ยมักจะเป็นประเด็นสำคัญแต่น่าจะปฏิบัติได้ยากและอาจไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาได้โดยตรง เนื่องจากคงไม่มีสมาชิกในบ้านแจ้งเอาผิดคนในบ้านเพราะอาจกลายเป็นปัญหาครอบครัวได้ประเด็นหลักของข้อความนี้คืออะไร เขากำลังโต้แย้งกันเรื่องพรบฉบับนี้ใช่ไหมว่ามันดีนะแต่โต้แย้งว่ามันน่าจะปฏิบัติได้ยากนั่นเองนะครับนี่ประเด็นหลักเอาละทีนี้เราไปดูตัวเลือกดีกว่าครับเขาบอกว่าข้อ1เนี่ยพรบส่งเสริมการพัฒนาสามารถลงโทษผู้สูบบุหรี่ในบ้านได้หรือไม่อันนี้เนี่ยตัดทิ้งเลยเพราะตามข้อความเขาพูดว่าลงโทษได้ถ้าสืบสวนได้ฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่ประเด็นในการโต้แย้งข้อที่2พรบส่งเสริมการพัฒนานำไปสู่การเกิดปัญหาในครอบครัวได้หรือไม่อันนี้น่าสนใจเพราะเขาพูดถึงปัญหาครอบครัวใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่ประเด็นหลักที่เขาพูดเถียงกันแต่เราทดไว้ก่อนนะครับนะข้อ3เขาบอกว่าหลังประกาศใช้พรบฉบับนี้แล้วจะไม่มีผู้สูบบุหรี่ในบ้านอีกต่อไปจริงหรืออันนี้ไม่ได้พูดนะครับไม่ได้พูดเลย นะครับต่อไปข้อ4พรบส่งเสริมการพัฒนาแก้ปัญหาสุขภาพคนในครอบครัวแก้ปัญหาสุขภาพได้จริงหรือคือทำไมเป็นการโต้แย้งเลยว่าเฮ้ยมันแก้ได้จริงเหรอซึ่งมันสอดคล้องกับประเด็นสำคัญในเนื้อความไหมสอดคล้องกันนะครับเพราะทำไมเมื่อกี้เขาบอกว่าพรบนี้มันดีนะแต่น่าจะทำได้ยากและไม่น่าจะช่วยแก้ปัญหาเพราะไม่มีใครกล้าแจ้งความคนในครอบครัวใช่ไหมฉะนั้นข้อ4เนี่ยจึงเป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองเลยนะครับนะทีนี้ไปดูชะโงกดูช้อยที่5หน่อยเขาบอกว่าการที่สมาชิกในบ้านสามารถแจ้งร้องเรียนเอาผิดผู้สูบบุหรี่ในบ้านตามตราพรบนี้เหมาะสมหรือไม่ซึ่งเขาไม่ได้พูดไม่ได้เถียงกันเรื่องว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมแต่เขาบอกว่ามันนำไปใช้ได้จริงหรือฉะนั้นจึงต้องตอบข้อ4นั่นเองนะครับเอาละจบประเด็นในเรื่องการโต้แย้งแล้วนะครับถ้านักเรียนคนไหนเนี่ยมีประเด็นหรือข้อสงสัยเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวครูเปรี้ยวเนี่ยจะมาตอบให้นะครับเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบายครับ